จากฉันคนเดิม จากรักไม่เป็น จะขอเป็นคนที่รักเธอยิ่งกว่าคน ไหนไหน
จากนี้คือเธอ จากนี้จนวันตายเธอคือสุดท้ายของทั้งชีวิต และหัวใจ
ร้องขนาดนี้นักร้อง หุ่นดี
เฮ้ยคล้ายเมียผมเหมือนกันว่ะ
ไม่เคยมีใจให้ใคร มาก่อน ไม่เคยอ่อนให้ความรักเลย
จะมีใครๆมากมายคุ้นเคย แต่ไม่เคยมีใครอย่างเธอ ฉันเคยบอกกับเธอหรือยัง ว่าจะมีความหมายเพียงใด กับคนที่ใจมันด้านชา
ฉันเคยบอกกับเธอหรือยัง จากวันนี้และทุกเวลา จะมีแต่คำว่ารักเธอ
ใครใครนางเอก
จากฉันคนเดิม จากรักไม่เป็น จะขอเป็นคนที่รักเธอยิ่งกว่าคนไหนไหน จากนี้คือเธอ จากนี้จนวันตายเธอคือสุดท้ายของทั้งชีวิตและหัวใจ
จากฉันคนเดิม จากรักไม่เป็น จะขอเป็นคนที่รักเธอยิ่งกว่าคนไหนไหน
จากนี้คือเธอ
จากนี้จนวันตาย
จากนี้จนวัน เธอคือ
เธอคือสุดท้ายของทั้งชีวิตและห
และหัวัใจ
วใจ
ไม่
ไม่คิดว่าเขาจะมาได้
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่ถ้าคุณเอาเอาคนนี้มาได้
ต่อไปใครก็มาได้แล้วอะเอางี้โอ้โห
ใช่ พี่อีท
ฟังเสียงนึกถึงใคร
ครับ
โอ้โหเก้าอี้อยู่นี่
นี่
โอ้
น้องคนนี้เนี่ยอยู่กับผมมาน่าจะประมาณยี่สิบกว่าปีแล้ว
ฮะ
รู้จักมายี่สิบกว่าปี
ให้ให้สับสับมาแล้วก็ตำใส่ครกมาผมก็จำเขาได้
คนนะพี่ไม่ใช่ตะไคร้
นี่เดี๋ยวนะคิดว่าเป็นคนใกล้ตัวพี่เหรอว้ายที่นี่เขาแกงกันเก่งนะจ๊ะ นี่อย่ามาโง่ตั้งแต่แรกไม่เอานะ ไม่เอานะ
คือผมเป็นคนที่ทำให้เขารู้สึกว่าตัวเขามีความสามารถในตัวเองอยู่เยอะมาก และก็ผมเห็นเขาตั้งแต่วันแรกผมมองออกเลยว่าเด็กคนนี้ต้องไปไกลเป็นคนที่ มหัศจรรย์สำหรับผมนะฮะผมผมคิดว่า อ่า
เดี๋ยวนะพี่พี่กำลังคิดถึงใคร
พี่
ใจเย็นพี่
ผมผมผม
ใจเย็น
ผม
นึกถึงเด็กที่พี่เลี้ยงไว้ไม่ได้นะ เขาก็เป็นคนในวงการนะ
โอ้ โอ้เปลี่ยนเส้นเรื่องเลย
ครับ
ถ้าไม่มีเขาวันนั้นน่ะ ก็ไม่มีผมวันนี้ผมพูดได้เลย
แสดงว่าพี่รู้จักกับแพนเค้กมานานมากเลยใช่ไหม
แล้วก็ผมแต่คำแรกเนี่ยผมรู้เลยเอาอย่างนี้ถ้าผมทายไม่ถูกหุ้นส่วนที่ผมมีทั้งหมดในเวิร์กพอยต์นะ ผมให้คุณไปแบ่งกันเลยอ่ะ
โอ้โห
มีกี่หุ้น
พนันกันเลยไหมพี่ให้หุ้นส่วนเวิร์กพอยต์ใช่ไหม
ครับ
อ่า
พี่รู้จักเซ็นทรัลเวิลด์ไหม
อ่า
รู้จัก
ถ้าหนูบอกพี่ผิดพี่เอาเซ็นทรัลเวิลด์ไปเลย
อ่ะ
พี่พี่รู้จักเอ็มโพเรียมไหม
เออ
รู้จัก
ถ้าพี่รู้จักพาผมไปด้วยผมไปไม่ถูก
เฮ้ย นี่คือโยกอาร์มแชร์ที่รู้จักเหรอวะ
ขอโทษขอโทษ
ขอชื่อได้ไหมตอนนี้นึกถึงใคร
คุณลาล่า
โอ้ย
อ๋อ
โอ้ย
อ๋อพี่ลาล่าลูลู
เขาไปไกลแล้วอ่ะเขาไปไกลเขาไม่เชื่อเลย
ไปไกลละ
พี่รายการนี้เขาปรับกฎใหม่แล้วนะทายผิดเสียล้านหนึ่งนะพี่
เออ
รู้ยัง แต่เขาชอบมาล้านนะครับ
เพราะมะละมันใหญ่มันชอบอยู่แล้วไอ้เนี่ย
อ๋อจะได้อิ่มจะได้กินอิ่มจะได้กินอิ่ม
ใช่เลยจริงๆ
ตอนที่ผมฟังน้องยาย่าร้องเพลงเมื่อตอนที่ผมร่วมงานเขาเนี่ย
เมื่อกี้เรายังแพนเค้กอยู่เลยนะ
เอาเหรอฮะเอาเหรอตอนที่ผมเคยฟังแพนเค้กหรอทันป่ะไม่ทันแล้ว
ลนอะลนอะลนลน
คนเนี้ยเป็นคนที่เห็นแล้วเซอร์ไพรส์เพราะหนึ่งเลยนะหนูติดตามผลงานเขาเขาออกกำลังกายแล้วหุ่นดีมากกล้ามขากล้ามแขน
อืม
แข็งแรง
ซิกแพคพูดชื่อให้เลยว่าคุณโยยศวดีมา
พี่ลืมที่ผมพูดไปเมื่อกี้ให้หมดเลย เคยร่วมงานกันมาเป็นนางเอกที่ผมเคยเล่นด้วยกัน
เป็นนางเอกด้วย
เป็นนางเอกด้วยเคยเล่นบท love scene ด้วยกันด้วย
จากคนนี้เหรอ
คนนี้ทำให้ผมเข้าบ้านไม่ได้ห้าหกวัน อ่า
ที่กลับมาปุ๊บก้อยพูดคำเดียวแล้วเราก็คืนดี
ใช่
ก้อยบอกว่าหายกัน
อะไรวะ
ฮะ
อะไรวะ
ไม่น่าเชื่อ
ผมฟันธงเลยลาล่า
อ้าวอะไรของเขาวะเนี่ย
นี่ฟันธงว่าคือลาล่าลองคุยกับเขาดูได้นะ
เอาละ
ฮัลโหล I'm very good Superman
ว่าไงอีท
โอ้มันเยี่ยมมากเลยซาร่าเครื่องบริหารร่างกายชิ้นนี้มันเยี่ยมมากเลยโหคุณว่ายังไง
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
โอ้ย
สายตลก
โอ้เยี่ยมมากคุณเพียงคนโทรมาในห้านาทีเครื่องบริหารร่างกายชิ้นนี้มันจะเป็นยังไงซาร่า
ใช่
ทำไมคุณถึงมั่นใจว่าผมเป็นลาล่า
อยู่ดีเครื่องก็เสีย
สำเนียงการออกเสียงมั่นใจเลยถ้าพี่ถอดหมวกจะเป็นยังไงนะ
หัวล้านไง
นั่นแหละนี่มันเป็นคนเดียวที่รู้ว่าผมหัวล้าน
ผมก็รู้นะ
เออผมก็รู้นะ
เอาคุณรู้ได้ไงผมไม่เคยเปิดนะ
ขอถามหน่อยว่าเวลาคุณไปคลินิกฉีดโบท็อกเนี่ยคุณฉีดให้หน้าเล็กหรือหน้าใหญ่
นี่ไปฉีดโบท็อกซ์กับเขาด้วยเหรอเนี่ย
ฉีดที่หน้ามันเป็นที่อื่น
นะ
ตอนนี้มีข่าวเรื่องความรักอยู่ใช่ไหมว่ารักๆเลิกๆใช่ไหม
บ้า
ขายปลาแดกอยู่เมนบอ
โอ้
ขายแก้วอยู่เมนบอ
โอ้
กำแพงเปิดนะไอชุดที่เขาใส่มาพี่จะ โอ้โห
คุณชอบพูดถึงลาล่าลูลูเมื่อกี้เห็นคุณจะร้องไห้เพราะคุณอมเงินน้องหรือเปล่า
ใช่อมเงินคุณลูลูลาล่า
เฮ้ย เขามีข้อมูล
เออเขามีข้อมูล
หรือเปล่า
คุณแบ่งให้น้องเท่าไหร่คุณพูดชัดๆสามสิบคือของพี่เจ็ดสิบของลาล่าลูลู
เจ็ดสิบสามสิบ เจ็ดสิบคือของผมสามสิบคือไปแบ่งกันทั้งวง
อ้าว โอ้
พี่กลับไปฉีดโบท็อกต่อเลยครับพี่
คุณเสียบริสุทธิ์ตอนไหน
เสียบริสุทธิ์เอาจริงๆคือผมไม่ได้เสียให้คน
ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยว
คือเด็กสมัยเด็กนี่คนอีสานจะเอาควายไปเลี้ยงตามทุ่งนาตามเขื่อนพอจะเอาเข้าคอกเอาเข้ามาบ้านเราก็จะเอาไปล้างก่อนควายตัวเมียล้างล้างไปพอเราไปถึงตรงนั้นหยุดกึกแล้วมันก็จะยกหางมันก็จะฮ่าฮ่าอะไรเนี่ย
เออ
นี่ผมก็ยึดยึด
เปลี่ยนฉายาเลยไม่ใช่อีทโปงลางละขอพบกับอีทควาย
ใครจะมารู้ข้อมูลเยอะขนาดนี้ถ้าไม่ใช่ลาล่า
คุณมั่นใจขนาดนั้นเหรอคุณอีสมพงษ์คุณาปฐมลูกตาน้อยนางหง
ชัดเลยมันเป็นคนเดียวที่ล้อชื่อพ่อชื่อแม่ในคอนเสิร์ตใหญ่ที่เมืองทองธานี
เราจะบอกว่าเรามีซีดีตั้งแต่แผ่นที่หนึ่งถึงแผ่นที่ห้า เราก๊อปปี้มาเป๊ะ
เอาละ
ยอด
หมดเลยเราดูไม่เคยพลาดสักแมตช์
อ๋อเพราะว่าทำไมถึงมีข้อมูลเยอะมาก
พี่ ก็เขาถึงบอกเขามีข้อมูล
ใช่
ลาล่ามันจะใส่ดอกใหญ่ชอบพูดอังกฤษลูลูจะพูดไม่ชัดสมพงษ์คุณาปฐมจะหัวล้านหน้าบานๆกามใหญ่ๆ
เออว่ะ
เป๊ะมาก
โอ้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 ฮะโอละเนออันนี้แบบนี้มันกว่า
ไม่ได้ก็ไม่ได้พี่ไม่เป็นไร
แบบไทยไม่ธรรมดาเล่นกันได้เฮได้ฮาได้เสริงท่าปาโลมานี่แหละนะโปงลางสะออน
ในเซิงข้าวปลาโลมานี่แหละนะโปงลางสะออน ดึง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 
ดึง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  เราจำได้อันนี้แผ่นที่หนึ่ง
เฮ้ย
โอ้โหจะเป็นแฟนคลับที่ตัวยงมาก
นี่แล้วตอบดีเลย์นิดนึงเขาจะจับได้นะตอนตอบดีเลย์เพราะว่ารอฟังข้อมูลในหูอะเราอะ
แปลว่าถ้านักร้องหลังกำแพงหมายเลขหนึ่งเป็นแฟนคลับของพี่อีทโปงลางจริงๆให้พูดอะไรถึงพี่อีทหน่อย
เราไป research ข้อมูลมานะพี่อีทถึงแม้จะอมเงินหนักไปหน่อย
โอ้อันนี้เรื่องจริง
แต่ก็รักพี่รักน้องไม่เคยทิ้งพี่ทิ้งน้องไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตามขอให้น้องๆมีความสุขไปเขาจะขอ
อืม
รับความทุกข์นั้นไว้คนเดียว
คืออย่างที่พี่บอกอยู่ด้วยกันมานานตั้งแต่น้องคนนี้เขาเรียนอยู่มหาลัยผมก็ชวนให้เขามาทำงานด้วยเด็กคนนี้ขยันรักครอบครัวและวันนี้ผมเชื่อได้ว่าหลังกำแพงนี้คือคุณ ลาล่าครับ
ยังเชื่อตัวเองอยู่ว่านักร้องหลังกำแพงคือ ลาล่านะครับ
ครับ
ดูว่าจะ win หรือจะ fail ถ้าพร้อมแล้วเพลงมา
ฉันเคยบอกกับเธอหรือยัง ว่าเธอมีความหมายเพียงใด กับคนที่ใจมันด้านชา และฉันเคยบอกกับเธอหรือยัง จากวันนี้และทุกเวลา จะมีแต่คำว่ารักเธอ
จะฉันคนเดิม จะรักไม่เป็น จะขอเป็นคนที่รักเธอเพียง ได้ไหม จากนี้คือเธอ จากนี้จนวันตายเธอคือสุดท้ายของทั้งชีวิตและหัว
จากฉันคนเดิม จากรักไม่เป็น จะขอเป็นคนที่รักเธอยิ่งกว่าคนใดใด จากนี้คือเธอ จากนี้จนวันตาย เธอคือสุดท้ายของทั้งชีวิตและหัวใจ จากนี้คือเธอ จากนี้จนวันตาย เธอคือสุดท้ายของทั้งชีวิต และหัว ใจ นมัสการท่านหลวงพ่อ โอ้โห
ขอต้อนรับพี่ลาลานะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
โอ้ยซึ้งอ่ะ
คือนี่ทั้งพิธีกรทั้งซุปตาอีกสองคนก็พยายามจะเบี่ยงเบนกันแล้วแต่ว่าคือเขาเชื่อของเขาแล้วอ่ะ
แน่วแน่มาก
คือต้องบอกว่าความผูกพันเขามันลึกซึ้งและชัดเจน
ใช่
แค่ขึ้นประโยคแรกพี่อีทก็แบบพยักหน้าแล้วรู้แล้วอ่ะ
อันที่จริงวันเนี้ยวันเนี้ยจะต้องมีลูลูด้วยแต่ทีเนี้ยค่าตัวรายการเขาให้คนละห้าร้อยพี่มันก็เลยแบ่งกันไม่ลงตัว
ครับ โอ้โหรายการเราต่ำเตี้ยเลี่ยดิน
หนูก็เลย หนูก็เลยเป่ายิงฉุบหนูชนะหนูเลยได้มา ใช่ ตอนที่ทีมงานโยนโยนเพลงไปให้เลือก เราเลยเลือกเพลงนี้ เพราะเพลงนี้เป็นเพลงที่มีความหมายกับพี่อีทมากทุกๆ
ครับ
ครั้งแล้วจะบอกว่าผู้ชายคนนี้จะเป็นคนปากกับใจไม่ตรงกัน เป็นคนที่ใจน่ะรักแต่พูดออกไปไม่เป็น เขาเลยจะใช้ชอบใช้เพลงพวกนี้ค่ะ บอกน้องๆ บอกกับคนที่รักตลอด พี่รู้ไหมว่าหนูไปทำไงหนูไปโรงเรียนร้องสามวันสามวันติดติดกันเพื่อไปเรียนเพิ่มเพื่อที่จะดัดเสียง
ไปเรียนเพิ่ม
หนูบอกต่อให้หูขึ้นมาแค่ลมหายใจมันก็รู้แล้วว่าเราอ่ะร้องเพี้ยนขึ้นเพี้ยนอะไรอย่างเงี้ยแล้ว
แต่วันนี้ไม่เพี้ยนเลยนะลาล่าที่จำได้คือจังหวะการร้องแล้วก็น้ำเสียงแต่ว่าร้องไม่เพี้ยนเลยลาล่าร้องเก่ง
อีนี่บอก
อีหลี
Thank you.
เนี่ยเดี๋ยวก็เขาก็หาว่ากูพามึงไปอาบน้ำอีก โอ้โห
เอาจริงเมื่อกี้ก็พูดอย่างมีกำแพงนะให้พูดถึงน้องจริงๆหน่อย
ผมอยากจะบอกเขาช่วงที่เรามาอยู่ด้วยกันแยกกันไปแยกวงกันไปเนี่ยที่ผ่านมาอาจจะเจอเรื่องราวต่างๆมากมายแต่พี่ก็ดูอยู่ห่างๆจนวันนี้เราก็โตกันขึ้นถ้าอยู่ด้วยกันตลอดตอนนั้นไม่รู้ว่าน้องเขาจะยืนได้เหมือนวันนี้หรือเปล่าพี่กำลังจะบอกว่าวันนี้ดีแล้วที่เราได้มีโอกาสมาเจอกันต้องขอบคุณทางรายการด้วยอยากจะให้ทุกคนรักลาล่าลูลูเหมือนเดิมนะครับที่ผ่านมาก็ให้มันผ่านไปแล้วถือว่าเป็นเรื่องราวของชีวิตของแต่ละคนแล้วกันวันนี้ก็เริ่มใหม่พี่ก็ดีใจดูอยู่ห่างๆและเป็นกำลังใจให้ลาล่าทุกเรื่องนะยังรักเหมือนเดิมครับ
อืม
รู้สึกดีใจแล้วภาพเก่าๆมันย้อนกลับคืนมาหมดเลยอ่ะสิ่งที่พี่อีทให้มามันคือค่ามหาศาลมันคือมันมากกว่าเงินร้อยล้านพันล้านแต่มันคือความรู้ที่หนูได้มาที่วันนี้หนูนำมาใช้ได้จริงๆไม่ว่าจะเป็นระบบระเบียบการทำงานทุกอย่างเขาจะเล่าให้ฟังตลอดว่ามันจะเจออย่างนี้นะหนูจะรับไหวไหมเพราะทุกครั้งเขาจะเอาตัวเข้าไปรับแล้วแจกแจงให้น้องๆตลอดจนณวันหนึ่งที่เราออกออกมาเองอะค่ะมันไม่ไหวจริงๆมันมีช่วงที่เราอยากกลับไปกอดพี่อยากไปหาพี่แต่เราไม่เราบอกเลยเราไม่กล้าเราไม่กล้าที่จะไปปรึกษาว่าเราเจอปัญหาเราโดนด่าเราทุกสิ่งอันแต่วันนี้เวลามันผ่านไป เราจับมือกับลูกว่าเราจะต้องพิสูจน์ให้พี่เราเห็นว่า เราออกมาจากพี่เขาแล้วเราต้องทำให้ได้แล้วเราต้อง เข้มแข็งวิชาที่พี่เขาให้มาเราต้องทำให้สำเร็จแล้วทำให้พี่เขาภูมิใจวันนี้ถ้าไม่มีพี่อีทก็ไม่มีคำว่าโปงลางสะออนไม่มีลาล่าลูลูเหมือนกัน เขาคือคนที่ทำให้ให้เรามายืนอยู่จุดจุดเนี้ยที่เป็นแฟนได้รักและเอ็นดูกับคำว่า อีทลาลูและโปงลางสะออนค่ะ
พี่จูครับ
ต้องใช้ประหยัดขนาดนั้นเลยเหรอ
ทิชชู่ยังอมอีกเหรอพี่
จากฉันคนเดิม จากรักไม่เป็น จะขอเป็นคนที่รักเธอยิ่งกว่าคนไหนไหน จากนี้คือเธอ จากนี้จนวัน
เป็นความรักของพี่น้องที่ซึ้งกินใจจริงๆเลยครับ
ตาย ใจของทั้งชีวิต
ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปแค่ไหนพี่อีทของเราก็สามารถจำเสียงของคุณลาล่าได้ทำให้วินไปได้นะครับสำหรับคู่แรกของคืนนี้
และหัวใจ